สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ CRF Rally นะครับนี่ตัว 300 เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องท้าย SHAD SH40 Cargo นะครับ ขนาดความจุตัวนี้จะอยู่ที่ 40 ลิตรนะครับ ใส่หมวกได้ถึง 1 ใบเต็มๆ หมวกแนววิบาก touring ได้ทุกใบเลยนะครับ หมวกที่มีแก๊ปด้านหน้า มี peak ด้านหน้าครับ นี่ ด้านในก็ใส่หมวกเนี่ยได้ใบหนึ่งเต็มๆ แล้วก็ยังเหลือที่ใส่สัมภาระ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายรัด เอาไว้รัดด้านบนกล่องนะครับ มันจะยึดหูนี้กับหูนี้ ไว้วางเต็นท์วางกระเป๋าแนวยาวอะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าสมมุติเราโหลดของที่หนักมากนะครับ แนะนำให้รัดจาก rack ขึ้นมานะ เกี่ยวจาก rack ขึ้นมาจะโอเคกว่า นี่ครับ กล่องจะเป็นขอบยางกันน้ำด้านบนจะเป็นขอบยางกันน้ำแล้วก็ครอบทับด้านล่างลงมาอีกทีนึงนะครับปึ๊บตัวนี้ก็สามารถถอดหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ง้างตัวล่างนี้ลงเลย ส่วน rack ตัวนี้จะเป็น rack ของโมโตสกิลนะครับ ในการติดตั้งอาจจะต้องดูชุดน็อตนิดนึงนะ เพราะว่า rack มันเตี้ย พอติดตั้งไปแล้วระวังน็อตเอาไปแทงกับ fairing นะครับ นี่ บิดล็อกได้เลย ตัวนี้ก็มีเบาะพิงติดตั้งด้วยนะสำหรับคนซ้อนนั่งพิงจะได้สบายครับไม่เจ็บหลัง เดินทางไกล สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ขอบคุณครับผม กับกล่องตัวนี้ SHAD SH40 Cargo นะ นี่ครับ